มึงมองตามกูทำไมอ่ะผิดปกติ ไปกดเป็ดเหรอหรือตามหาเป็ดวะ มีเพลงด้วย Holy shit มีเพลงด้วยว่ะ โคตรหัวเป็ดไอสัตว์อะเป็นไรลูก อุ้ยอย่างเงี้ยเลยอ่ะกดแล้ว มึงอย่าไล่ ไอ้เหี้ยไอ้หมาเหี้ยแต่จังหวะที่มันโอ้ shit don't look away don't look away ทำไมอ่ะ มึงอย่าตามกูมาแล้ว ไอ้นี่มึงตั้งใจให้เป็นอย่างนี้หรือเกมกูบั๊กเนี่ยผิดปกติ ปกตินะครับอันนี้ ไม่มี แต่ก็คงไม่มีอะไรรออยู่ข้างหน้าหรอกมั้งมีอะไรที่ไหนล่ะถ้ามีมันก็โผล่มาแล้วแหละใครอ่ะอุ้ย เฮ้ย รวมญาติเลยสัตว์จุก มีอะไรกูว่าความน่ากลัวหมดแล้วอันนี้ไม่มีอะไรแล้วมันนิดนึงอ่ะพูดยังไงมันนิดนึง ไอ้เหี้ย